สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดแอพ Coupang นะครับลงในโทรศัพท์มือถือของระบบปฏิบัติการ Android นะครับสำหรับเครื่องนี้ผมจะทำการดาวน์โหลดลงในโทรศัพท์มือถือ Samsung นะครับ ขั้นตอนก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปที่ตรงนี้นะครับ หาคำว่า Play Store นะครับ อยู่ตรงไหนก็ไปเลือกดูนะครับ ในหน้าจอมือถือของท่านเองนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ไปที่ช่องค้นหา ค้นหาแอปด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Coupang นะครับคำว่า Coupang พอพิมพ์เสร็จก็จะมีขึ้นอย่างนี้นะครับ หรือเรากดค้นหาเลยก็ได้ ผมจะติ๊กตรงนี้นะครับ Coupang แอปนี้นะครับ เป็นแอพ Coupang ก็ทำการกดติดตั้งได้เลยครับ หลังจากนั้นก็รอตัวแอปทำการดาวน์โหลดลงมาในเครื่องโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ รอสักครู่ความเร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของท่านใช้นะครับ ว่าเร็วแค่ไหน อันนี้ก็โหลดก็คงใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณสักน่าจะ สอง นาที สาม นาที ก็คงจะสามารถใช้งานได้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับหลังจากที่แอป Coupang นะครับได้ทำการติดตั้งลงในโทรศัพท์มือถือของเราแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้กดคำว่าเปิดตรงนี้นะครับ กดเปิดแอปขึ้นมาเลย อันนี้ก็กดตกลงนะครับ ตรงนี้ครับ กดตรงนี้เลย อันนี้ก็กดออกไปนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็อ่านรายละเอียดนะครับ อ่านรายละเอียดนะฮะแล้วก็กดกากบาทออกไป หน้าตานะครับของตัวแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แอป Coupang อ่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะดูรายละเอียดสินค้านะครับ ไม่ว่าสินค้าชนิดใดหรือสินค้าชนิดใดที่ท่านต้องการที่จะทำการเลือกซื้อนะครับ ก็สามารถที่จะทำการค้นหาข้างบนตรงนี้ก็ได้นะครับ อาจจะค้นหาข้างบนตรงนี้ก็ได้ หรือไม่งั้นก็เลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้ก็ได้นี่ครับอ่าโอเคนะครับ วิธีการ ดาวน์โหลดแอป Coupang ลงในโทรศัพท์มือถือของ Samsung ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนการสมัคร ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวให้ไปติดตามในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอนรายละเอียดในการสมัคร ไอ ดี ว่าจะต้องทำยังไงบ้างใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวโปรดติดตามในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงจะต้องลากันไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ